เหตุความเกี่ยวเนื่องของหลวงปู่แสงญาณวโรกับพญานาค หลวงปู่ได้เล่าให้ฟังว่า กับเหล่าภพภูมินาคที่ถูกชะตากัน เพราะเคยมีความเกี่ยวเนื่องจากอดีตชาติกันมาก่อน เคยเป็นศิษย์อาจารย์กันมา ปัจจุบันลูกศิษย์หลวงปู่ที่เป็นพระมี2รูปที่เคยเป็นพญานาคมาก่อน พญานาคจึงมีความเคารพหลวงปู่มาก พญานาคหลวงปู่บอกว่ามีอยู่ทั่วไป บนภูเขาแถวภูกระดึง ตามลำน้ำชี น้ำมูล แม่น้ำโขง พญานาคที่มีอยู่มากอยู่ที่บ้านเวินชัย บางครั้งก็แสดงฤทธานุภาพ ให้รู้ให้รับทราบ ทั้งน้ำชีกว้างใหญ่ก็จำแลงกายเสียดสีกันให้เกิดเสียง แสดงศักดานุภาพให้ท่านเห็น ทุกความเคลื่อนไหวของพญานาค หลวงปู่ท่านจะทราบหมด วัดวิมุตติธรรมาราม ปัจจุบันที่องค์หลวงปู่พำนักอยู่ ก็มีพญานาคมาเป็นกลุ่มเป็นเหล่า มากราบคารวะอยู่เรื่อย แต่ไม่มากเท่ากับบ้านเวินชัย อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร และที่วัดป่าดงสว่างธรรม คืนแรกที่หลวงปู่เข้าไป พญานาคมากราบกันมากทั้งคืน จนไม่ได้พักผ่อน เขาเหล่านั้นมีความเคารพหลวงปู่มาก คอยติดตามอารักขา สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับหลวงปู่ หรือมีเหตุ เขาเหล่านั้นก็จะคอยกราบเรียนให้ท่านทราบ และหลวงปู่ยังพูดถึงเรื่องอดีตชาติให้ฟังว่า เมืองอุบลราชธานีอาตมาเกิดตายหลายภพกว่าทุกที่ อดีตชาติของอาตมานี้เป็นกษัตริย์อยู่เมืองอุบล สมัยพุทธกาล เมืองเฮาวังเฮานี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองอุบล อาตมาเป็นกษัตริย์ที่เต็มเปี่ยมด้วยเมตตา บอกเคยฆ่า สั่งฆ่า ลบรากันเลย มีแต่เมืองต่างๆมาขอขึ้นนำ เฮาปกครองด้วยเมตตา บอกเคยเบียดเบียนกัน มันเป็นยุคที่รุ่งเรือง มีแต่คนมีศีลธรรม มีความสุขกันทั่วหน้า และสงบสุข หลายภพเที่ยวเกิด เที่ยวตายอยู่ที่นี่ เป็นดินแดนเก่าอาตมา ก่อนเกิดพระวอพระตา ผู้สร้างเมืองอุบลก็มี เกิดหลังก็มี บริวารเก่าลูกศิษย์อาตมาก็มีหลาย มันบ่ทันไปเกิดก็มี อาตมาไปเยี่ยมวิญญาณบริวารเหล่านี้ เขาเข้ามากราบ มาฟังธรรม ฟ้ามืดมัวดิน มันหลายคัก บางคนก็ฟังธรรมได้หลุดพ้น บางคนก็ติดหลงอยู่นิดเดียว นี่ของกู นั่นของกูอยู่เรื่อยไป มันเลยบ่เอาธรรม บ่เอาปัญญามาสอนใจ มันเลยเป็นผีเฝ้าหลุมน้อย หลุมใหญ่กันต่อไป วันหนึ่ง พระสงฆ์วัดเฮานี้ พาอาตมาไปดูต้นไม้ใหญ่ในวัด พวกผีขี้ดื้อมันพากันลูดขึ้นลูดลง หยอกกันใต้ต้นเดียว เกือบ 30-40 ตัว มันเป็นผีอายุกลางคน มีทั้งชายทั้งหญิง มันดื้อ มันตามอาตมามาคุยกันรอบๆกุฏิ เสียงดังมาก มันบ่กล้าเข้ามาใกล้ ในที่กุฏิของอาตมา พอที่กุฏิของอาตมา มีเหล่าเทพเทวดา เทวบุตร นาค มาคอยอารักขา คอยดุคอยด่ามันอยู่ บ่มีไผเห็นเด้อ ของพวกนี้ไปนำกันหลายองค์ ก็มีแต่อาตมาเห็นองค์เดียว ของมันต้องเพียรภาวนา ปฏิบัติมาถึงจะรู้ รู้ด้วยตนเอง บ่มีไผมารู้นำเด้อ สิรู้ภพชาติ สิมีตาในการมองเห็น รู้ธรรมนี้ เจ้าของต้องปฏิบัติเอา ปฏิบัติให้มันได้ ให้มันหลุดพ้น ให้พากันสร้างแต่ความดี ความดีก็จะนำสนอง ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยธรรมคำสอนของหลวงปู่แสง อยู่อย่างเบิกบานจิต ทำจิตให้ผ่องใส จะได้ไปสุคติ ถ้าจิตใจเศร้าหมอง จะตกไปสู่ทุคติ ในปัจจุบันนี้ต้องทำใจให้ดี ไม่มียาขนานใดดีที่สุด มีดีบ้าง ไม่ดีบ้าง คนก็เหมือนกัน มีคนดี คนชั่ว มีดำ มีขาว มีสุข มีทุกข์ มีสรรเสริญ นินทา โลกเป็นธรรมดาแบบนี้ ต้องเข้าใจอย่างนี้ คนตระหนี่ถี่เหนียวหวงแหน ไม่มีจิตใจจะสละทาน ยึดมั่นไว้กับเจ้าของหมด มีแต่ความโลภความอยากอย่างเดียว ของตัวเองยังไม่พอ ยังอยากได้ของคนอื่นอีก เป็นจิตใจที่ไม่มีเมตตา อย่าเป็นคนแบบนี้นะ เสียวันเสียเวลาเปล่าคนอย่างนี้ เฮ็ดนำกิเลส ความอยากนั้น บ่มีเมืองพอจักเทื่อดอก อวดเก่งเกินครู อวดรู้เกินกว่าอาจารย์นั้น บ่เจริญดอก เราชนะความโกรธของเขาด้วยความไม่โกรธของเรา อย่าไปเบิ่งอื่นไกล ให้เบิ่งที่ใจเจ้าของ ใครจะถือธุดงค์อันใดก็แล้วแต่ ใครไม่ถือ ก็ตามเรื่องที่ตั้งอกตั้งใจ กระทำบำเพ็ญในพรรษา ให้มันได้กำลังจิตกำลังใจ สร้างคุณงามความดีให้มันเกิด มันมี จะได้มีหลักจิตหลักใจ ได้เป็นครูเป็นอาจารย์ของหมู่ต่อไปในอนาคต รีบสร้างเนื้อสร้างตัวตั้งแต่ยังน้อยยังหนุ่ม อย่าได้รอตอนเฒ่าตอนแก่ มันจะสร้างไม่ทัน ทำไปเรื่อยๆ ผลสุดท้าย มันก็ค่อยแก่ขึ้นแก่ขึ้น สติปัญญาก็แก่ไปด้วย พรรษาก็แก่ไปด้วย เขาเรียกว่าเป็นครูเป็นอาจารย์ ผลสุดท้าย เขาก็มาพึ่งพาอาศัยเรานั่นแหละ รีบก่อรีบสร้างตัวกันได้แล้วนะ ข้อวัดปฏิบัติ เราก็ทำให้มันสม่ำเสมอกัน ให้สามัคคีกลมเกลียวกัน อย่าติดข้องท่องเถียงกันอยู่ อยู่ด้วยความสงบสุข เรามาแสวงหาโมกขธรรม สร้างแต่คุณงามความดีให้มันเกิดมันมี มันมีแล้ว ให้มันเจริญ ทำให้มันถูกต้อง เดินตามครูบาอาจารย์ พาทำพาเพียรให้มาก เจริญให้มาก ตามศรัทธาของเจ้าของ มีกำลังวังชาแข็งแรง แข็งขัน รีบกระทำบำเพ็ญ อย่าผลัดวันประกันพรุ่ง เดี๋ยวความตายจะมาถึงก่อน เดี๋ยวกิเลสจะมาตัดรอนก่อนก็มี ถ้าเราไม่สร้างเนื้อสร้างตัว ก็ไม่มีใครให้เราดอก ให้รักเจ้าของกว่าผู้อื่น เอาเจ้าของได้ จึงไปโปรดผู้อื่นได้ ถ้าอยากโปรดก็ได้ ถ้ามีปฏิญาณโวหาร ก็เทศนากล่าวให้เขาชอบก็ได้ ทีนี้เราเอาตัวรอดเป็นยอดคนพอแล้ว ค่อยๆทำไป มันก็ค่อยๆแก่เข้าไปเองดอกจิตใจ ค่อยเป็นค่อยไป ก็เลื่อนชั้นเลื่อนภูมิขึ้นไปเป็นลำดับ เหมือนเราปลูกต้นไม้ ผลสุดท้ายก็กอใหญ่ ไม้เล็กไม้น้อย ต่อไปก็ออกดอกออกผลตามฤดูกาล หมากผลก็เป็นขึ้นมาขึ้นมา ตามลำดับของมัน เราประกอบคุณงามความดีภายในจิตในใจของเรา ก็เหมือนกันนั่นแหละ ทำไปทำมา ก็ค่อยๆแก่ขึ้น บารมีก็แก่ขึ้นแก่ขึ้น ผลสุดท้าย มันก็รวมใหญ่ลงที่เดียวพรึบ ถึงฐานของมัน ถึงภูมิความรู้ ก็มีบางคนค่อยรวมไปทีละนิดทีละน้อย บังคับจิตใจให้มันอยู่ภายใต้จิตนี่นะ อย่าให้มันท่องเที่ยวอยู่ภายนอก ให้มันท่องเที่ยวอยู่ในนครกาย ตั้งแต่ศีรษะลงไปหาพื้นเท้า ตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นไปหาศีรษะ ทั้งนอกทั้งใน ข้างซ้ายข้างขวา ข้างหน้าข้างหลัง ข้างบนและข้างล่าง พิจารณาให้เป็นอสุภะอสุภัง จึงเป็นกรรมฐาน พิจารณาให้มันสวยงาม ไม่เป็นกรรมฐาน อนุโลม ปฏิโลม ถอยหน้าถอยหลัง ดูกายดูจิตของเรานี่แหละ ปฏิบัติหลักธรรมอยู่ในกายในใจของเรานี่แหละ ข้อวัดภายนอก ก็ประกอบให้มันเลื่อมใสด้วยกัน สะอาดทั้งนอกสะอาดทั้งใน สะอาดทั้งกาย เจริญวัย สะอาดใจ เจริญสุข ผู้ใดหมั่น ผู้ใดขยัน ผู้ใดประกอบทางที่ถูกต้อง ผู้นั้นก็จะเจอของจริงจนได้แหละ ไม่เหลือวิสัยไปหรอก ถ้ามีศรัทธาความเลื่อมใสแล้ว คุณพระพุทธเจ้ามีจริง คุณพระธรรมมีจริง คุณพระอริยสงฆ์มีจริง ทำดีได้ดีจริง ทำชั่วได้ชั่วจริง บาปมีบุญมี สวรรค์มี นรกมี นิพพานมี ทำให้มันหมดสิ้นก็ได้ บารมีแก่กล้าเพียงพอ มันไม่เกินความสามารถไปหรอก ให้มีความภาคเพียร มีฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา มีอิทธิบาทสี่ประจำจิตประจำใจ มันก็ต้องทำได้ คนเราถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ มันก็อยู่ยากนะ การอบรมบ่มนิสัยให้มันแก่กล้าขึ้นไปทุกวันทุกวัน อย่าให้มันถอยหลัง คำว่าถอยหลังอย่าให้มันถอย ยามขี้ร้ายก็ให้มันรู้อยู่ในตัวไว้ก่อน ถ้ามีกำลังเดินก็เดินหน้าขึ้นไป อย่าให้มันเข้าเกียร์ถอยหลัง ให้มันเกียร์เดินหน้าเกียร์ชนะ หวังชัยชนะ กิเลสในดวงจิตดวงใจของเรา สำรอกปอกให้มันขาดสะบั้น หั่นแหลกออกมา จากจิตจากใจของเรา ผลสุดท้าย พุทโธก็พุ่งขึ้นเต็มดวง พุทธะก็พุ่งขึ้นเต็มดวง ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ผู้สว่างไสว เรามาปฏิบัติ มาบวช เราก็ไม่คาดหวังความชั่วช้าลามก มาสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างกำไรเข้าสู่จิตใจของเราได้เอง อย่ามาเล่นๆหัวๆเฉยๆ ให้ทำจริง ทำให้มันถึงพริกถึงขิงจริงๆ ก็จะเจอของจริงเท่านั้นแหละ เอวัง